สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ เป็นวันดี พรรณภาก็ขออวยพรให้กับ เอฟ ซี ของพรรณภาทุกท่านนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เป็นก้าวแห่งความสำเร็จทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พรรณภาจะมาแจ้งข่าวนะคะ งานประกวดบอนสีนะคะ วันที่ สิบ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกห้า นี้นะคะ ที่อยุธยานะคะ พิกัดงานนะคะ ก็จะอยู่ที่บริเวณพระราชานุสาวรีย์นะคะ สมเด็จพระสุริโยไทย หรือทุ่งมะขามหย่องนะคะ อยู่อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งกำหนดการเนี่ยจะมี สอง วันนะคะ ก็วันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด วันที่ สิบ เนี่ยเป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่ สิบ กันยา สองห้าหกห้า เขาก็จะมีกิจกรรมนะคะ กิจกรรมมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเปิดร้านจำหน่ายบอนสีนะคะ ซึ่งก็จะมีสวนบอนนะคะ จาก จาก เอ่อ แถวอยุธยาบ้างที่อื่นบ้าง เป็นสวนบอนใหญ่ๆนะคะ มาเปิดจำหน่าย มาเปิดบูธจำหน่ายบอนสีนะคะ ซึ่งพรรณภาไม่รู้นะคะว่าจะมีสวนไหนบ้าง ต้องไปอัปเดตหน้างานกันนะคะ ใครที่เป็นสาย F นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ สาย F ไปเดินชมไม้ด้วยตัวเองนะคะ F กลับบ้านได้เลยนะคะ อาจจะมีอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ ที่แบบว่าเป็นกระถางหรือเป็น เอ่อ เป็นกระถางหรือเป็นกระโจมอาจจะมีขายนะคะ แต่อันนี้ยังไม่แน่ใจเนาะว่าจะมีหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆบอนสีเนี่ยมีแน่นอนนะคะ แล้วที่งานนะคะ เขาก็มีให้ กิจกรรมคือรับจดทะเบียนบอนสีด้วยนะคะ ใครนะคะที่อยากที่มีมีไม้แล้วไปเที่ยวงานด้วย เอาไม้ไปจดทะเบียนได้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจดชื่อนะคะ ลงทะเบียนจดชื่อเป็นของตัวเองนะคะ ก็สามารถเอาไปร่วมจดชื่อได้ แล้วเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมแนะนำกติกาการตัดสินนะคะ ว่ากรรมการเนี่ยจะตัดสินยังไงในวันที่ประกวดนะคะ แล้วก็ สิบหกนาฬิกาก็เป็นกิจกรรมแนะนำนะคะ การเตรียมเตรียมตัวนะคะ หรือว่าเตรียมบอนสีนะคะ ก่อนเข้าประกวดนะคะ หรือว่าการค้ำต้องทำยังไงนะคะ ก็จะมีอาจารย์นะคะ มาแนะนำให้นะคะ ใครอยากรู้หรือใครคิดที่จะเอาไม้เข้าประกวดก็ลองไปฟังดูนะคะ ว่าเขามีกติกาหรือการแนะนำยังไงนะคะ ส่วนพรรณภานะคะ ยังไม่มีไม้ไปประกวดนะคะ หาอยู่ตอนนี้กำลังแบบว่าเร่งทำนะคะ เร่งปลูกไว้ แต่ว่าก็ ยังไปไม่ได้นะคะ ดูแล้วก็ยังไปไม่ได้ เดี๋ยวถ้ามีแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปร่วมกิจกรรมหน้าแล้วกันนะคะ ส่วนวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกห้า เนี่ย เขาก็จะมีกิจกรรมการประกวดบอนสีนะคะ เริ่มตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกานะคะ ซึ่งจะรับไม้เข้าประกวด มือใหม่มือเก่านะคะ ไม่สำคัญนะคะ อยู่ที่ว่าบอนเราสวยหรือเปล่าค่ะ ส่งเข้าประกวดได้นะคะ หรือใครอยากจะทดลองหาประสบการณ์นะคะ เอาเข้าไปประกวดดูว่าการตัดสินเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ส่งเข้าประกวดร่วม ร่วมสนุกได้นะคะ แล้วก็ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเนี่ย จะเริ่มการตัดสินนะคะ จะเริ่มการตัดสิน สิบสี่นาฬิกาก็ประมูลบอนสีนะคะ ใครอยากได้ไม้สวยๆที่เขาส่งเข้าประกวดนะคะ จะเป็นตกรอบหรือไม่ตกรอบนะคะ เขาจะมอบให้กับชมรมแล้วให้ประก-ประมูลนะคะ ก็สามารถไปประมูลไม้ได้นะคะ แล้วก็เวลา สิบห้านาฬิกานะคะ ก็จะเป็นพิธีมอบรางวัลผู้ชนะเลิศในการประกวดนะคะ ใครนะคะไปวันที่ สิบเอ็ด ก็ไปเจอกับพรรณภาที่นู่นนะคะ สามารถทักทายได้ พรรณภาก็จะไปไลฟ์สดนะคะ ให้กับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านที่ไม่สามารถเดินทาง เอ่อ ไปที่ ไปที่งานได้นะคะ ก็รอติดตามที่ช่องพรรณภาขาเลาะได้ค่ะ เดี๋ยวพรรณภาจะอัปเดตหรือว่าไลฟ์สดนะคะ ก็ทั้งวัน เพราะว่าพรรณภาจะอยู่จนกว่าเขาจะส่ง เอ่อ พรรณภาจะอยู่จนกว่าจะได้รับรางวัลนะคะ หมายถึงมอบรางวัลเสร็จนะคะ ก็จะได้รู้ว่าใครที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พรรณภาก็จะอยู่จนถึงได้รับมอบรางวัลนะคะ ส่วนนะคะ ส่วนรายการประกวดนะคะ ก็จะเป็น เป็นบอนเดี่ยวนะคะ ไม่จำกัดความสูง อ่า เป็นใบไทย ใบกลม ใบยาว ใบไผ่ ใบกาบนะคะ เขาก็จะแยกประเภทไปนะคะ ใครมีไม้ตัวไหนสวยๆ ก็ส่งเข้าประเภทนั้นนะคะ แล้วก็จะมีไม้ด่างนะคะ ไม้ป้าย สูงไม่เกิน ห้า นิ้วนะคะ ไม่ต้องค้ำใบ ไม่ต้องเข้าลวดนะคะ หมายถึงสูงไม่เกิน ห้า นิ้วเนี่ย เอ่อ เป็นด่างกับป้ายเนี่ยจะอยู่ประเภทเดียวกันนะคะ ก็สามารถส่งเข้าได้นะ ใครมีไม้ด่างสวยๆ เป็นลูกไม้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไม้มีชื่อนะคะ ส่งเข้าไปประกวดดูค่ะ เผื่อไม้ของเราอาจจะฉายแววนะคะ อยู่ในวงการนะคะ ก็เก็บไปประกวดได้นะคะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง อันเนี้ยคือน่าสนใจมากก็คือรายการก็คือ เอ่อ บอนกอธรรมชาตินะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องค้ำนะคะ บอนกอธรรมชาติสามารถเข้าวงลวดได้หนึ่งวง ใครนะคะที่เลี้ยงบอนแล้วสวยๆอะค่ะ อยู่ที่บ้านอะเลี้ยงแบบธรรมชาติ แล้วเป็นพุ่มเป็นกอไม่ว่าจะเป็นฮกหลงปีกกินรี หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบสวยๆอะค่ะ กุมภกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือฟอร์มเขาสวย ฟอร์มกอสวยเนี่ย เอาไปอวดนะคะ เอาไปให้ เอาไปให้คนรักบอนชมด้วย อย่าชมคนเดียวนะคะ เก็บไปให้พรรณภาชมด้วย เอาส่งเข้าประกวดได้นะคะ เผื่อเราจะได้รับรางวัลกลับมานะคะ ส่วนเงินรางวัลนะคะ พรรณภาเชื่อว่า เอ่อ ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะคะ ปัจจัยสำคัญอยู่ที่ถ้วยรางวัลที่จะได้รับนะคะ เพราะว่า <laughs> การส่งเข้าไม้ประกวด การส่งไม้เข้าประกวดก็จะเป็นความภูมิใจของเราอีกนะคะ ก็จะมีอยู่ห้ารางวัลนะคะ แต่ละประเภทนะคะ แต่ละประเภทจะมีอยู่ห้ารางวัล ก็รางวัลที่หนึ่ง ก็จะได้เงิน สองพัน บาท บวกกับรวมกับถ้วยเกียรติยศนะคะ รวมกับถ้วยรางวัล แล้วก็รางวัลที่สอง ก็จะได้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท บวกถ้วยเกียรติยศนะคะ แล้วก็รางวัลที่สามเนี่ยจะได้เงิน หนึ่งพัน บาท บวกถ้วยเกียรติยศนะคะ แล้วก็ชมเชยอีกสองรางวัล จะได้รางวัลละห้าร้อยบาท แล้วก็พร้อม พร้อมกับ เอ่อ เกียรติบัตรนะคะ จะได้เป็นเกียรติบัตรนะคะ รางวัลชมเชย <laughs> ลองส่งเข้าไปดูนะคะ ใครนะคะ ที่เดินทางไปส่งไม้เข้าประกวดนะคะ แล้วเจอพรรณภาทักทายได้นะคะ อ่า สะกิดสะกิดพรรณภาได้นะคะ ว่าเนี่ย เอฟ ซี แล้วมาส่งไม้ประกวดนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปช่วยกันเชียร์นะคะ ว่า เอฟ ซี พรรณภาส่งไม้เข้าประกวดแล้วจะติดรางวัลหรือเปล่านะคะ <laughs> มือใหม่มือเก่าลองได้ค่ะ ไปหาประสบการณ์นะคะ ใครที่อยู่แถวนี้นะคะ พรรณภาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็เดินทางไปอยุธยาเนี่ยก็ไม่ไกลมาก ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เจอกันวันที่ สิบเอ็ด อย่าลืมทักทายกันนะคะ สำหรับวันนี้เราต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานอยุธยานะคะ แล้วไปเจอกัน อย่าลืมทักทายกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ